สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาลงคลิปที่สองของมือนี้อาจสิคำจักหน่อยครับพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาบอกน้องพี่น้องเฮาประมาณสองประเด็นหลักๆประเด็นแรกคือเรื่องความเชื่อสุดๆเชื่อจนจักสิวาจังใดครับพี่น้องเรื่องของหลาน้อยครับพี่น้องประเด็นที่สองคือวันนี้ครับพี่น้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยละครับพี่น้องอย่าลืมครับแรงนี้สถานที่เดิมที่จริง เวลาเดิม ที่พัทยาครับพี่น้องราคาเก้าสิบเก้าบาทไปส่งท้ายไปส่งกำลังใจให้หลาน้อยก่อนกลับเพราะครับเพราะว่าหลังจากนี้คือปิดฤดูกาลหลายๆท่านอาจสิรอไปอีกสามเดือนครับพี่น้องอย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังใจครับพี่น้อง ผมขออนุญาตพูดเลยครับพี่น้องเรื่องหลาน้อยเป็นยังคือต้องเว้าจังสั้น เป็นยังคือต้องว่าเสือเสือสุดๆเสือสุดใจเป็นยังคือวางสั่น พี่น้องเคยเห็นบอกคำว่า หอบเงินมาให้หลาน้อยหอบเงินมาแก้บน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องครั้งแรกครับพี่น้อง นี่คือเกิดขึ้นใช้คำว่าเกิดขึ้นประจำ ทุกครั้งที่หลาน้อยและวงไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ภาคกลางและภาคตะวันออกครับพี่น้อง นี่คือเกิดขึ้นจริงบ่อยมากๆเกิดขึ้นจนพี่น้องเฮ้าหลายๆท่านตั้งประโยคคำถามว่า ลูกคือใคร ทำไมปาฏิหาริย์หลายๆอย่างเกิดขึ้นบ่อยมากๆกับหลาน้อย พี่น้องเกิดมาทั้งชีวิตแม้กระทั่งผมเกิดมาทั้งชีวิต ฮะ ทุกวันนี้เราไม่ต้องไปขอพรหรือไปบนบานที่อื่นแล้วเหรอ ทุกวันนี้เรามาขอพรหรือบนบานกับหลาน้อย แล้วเหรอแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสำเร็จจริง สำเร็จแบบปาดปาฏิหาริย์หลายๆอย่างเกิดขึ้นครับพี่น้อง สิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ไม่ใช่เรื่องเก่าครับพี่น้อง ถ้าเรื่องเก่าคืออะไรเรื่องเก่าคือนำข้อมูลเดิมหรือนำข้อมูลในอดีตมาพูดเขาเรียกว่าพูดเรื่องเก่าครับพี่น้อง แต่สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ณตอนนี้คือเรื่องที่เกิดใหม่แต่เกิดขึ้นประจำ แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือไม่จะไม่ใช่การพูดเรื่องเดิมเรื่องในอดีตแต่นี่คือเรื่องปัจจุบัน เรื่องเก่าพี่น้อง เป็นเรื่องที่ผมต้องเว้าเป็นหยังคือต้องเว้า บางครั้งหลายๆท่านก็ตั้งคำถามเลยว่า เฮ้ย ลูกทำไมขอแล้วสำเร็จ ลูกทำไมสิ่งที่เราอธิษฐานถึงเป็นจริง แล้วหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง แม้กระทั่งล่าสุด เรื่องไปตั้งศาลหรือย้ายศาลของปู่บ้านหนองคูครับพี่น้อง พี่น้องก็เหลือเสือบ่คำว่าพระอาทิตย์ทรงกฎคือเที่ยง อันนี้คือเกิดตั้งแต่เก้าโมงพี่น้องแต่เหลือเสือบ่นี่ไม่ไม่ใช่สายมู หลาน้อยองค์หญิงไม่ใช่สายมู เพราะว่าสายมูยังไม่เกิดขึ้นจริง มีแรงบันดาลใจหรืออาจจะเกิดขึ้น แต่เนี่ยคือเรื่องที่เกิดขึ้นเลย เห็นเห็นกับตาเนื้อเนี่ยแม่นบ่ครับพี่น้อง เขาไม่เรียกว่าสายมู เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์แล้วมั้ง ใช่ไหมครับพี่น้อง ผมยังใส่คำว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง ใช้คำว่าเกิดขึ้นจริงเลยนะครับพี่น้อง นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ผมถึงบอกว่าการพูดทุกครั้งในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเก่ามาเล่าใหม่ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นประจำ เกิดขึ้นบ่อยมาก แม่นบ่ครับพี่น้อง จนหลายๆท่านที่ติดตามมาปีกว่าเกือบจะเข้าสองปีเนี่ย เฮ้ย นี่คือเรื่องจริงครับพี่น้อง เรื่องที่เกิดจนแบบ เฮ้ย หลายๆครั้งที่เข้าไปทัวร์ FC ภาคกลางเขาดูเสร็จแล้วเขาสำเร็จหอบเงินเป็นแสนก็มี ถือเงินมาเป็นปึกก็มีเพื่อให้หลาน้อย แต่เหลือเสือบ่ครับพี่น้อง สิ่งที่เขาสำเร็จมา ผมเชื่อเลยว่าดวงสัมพันธ์น่ะ ที่เขาเคยมีต่อกันในอดีตน่ะ ดวงสมพงษ์ต่อกันนี่ อธิษฐานนี่จะสำเร็จ สิ่งที่เขาเคยสร้างบุญบารมีมาร่วมกัน เขาเกิดมาศาสตร์นี่อธิษฐานต่อกันก็เลยสำเร็จไว้เมียนบ่ครับพี่น้อง หลายๆเหตุการณ์พี่น้องเห็นหมอหอบเงินแสนเลยเด้ เงินแสนเงินหมื่นมาให้ บางครั้งบางท่านไปถึงบ้านเลย เพื่ออะไร คนเฮาที่สิหยิบเงินแสนเงินหมื่นมาให้นี่บ่ธรรมดาเด้ ต้องสำเร็จอีหลีสำเร็จคักอีหลีได้จังสิเอามาให้ยอมเสียตรงนี้ให้ นี่ไม่ใช่สายมู แต่นี่คือสายจริงเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงตะเงิดบ่ครับพี่น้อง โอ้ยผมก็เงิดอีหลี ใช้คำว่าหอบเงินมาให้หลาหน่อย หลายท่านประสบความสำเร็จ หลายๆท่านเห็นแล้วเกิดขึ้นจริง หลายๆท่านเห็นแล้ววาจาหลาหน่อยว่าธรรมดา วาจาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสังเกตดีๆหลาน้อยบ่ได้เว้าพร่ำเพรื่อเด้ หลาน้อยเป็นคนบ่ถึงกับเว้าหลาย แต่เว้าแต่ละครั้งปุ๊บ เพิ่นก็อึ๊บเหมือนสงักย่านคนหูต่อเพิ่นก็ทำท่าเล่นไปอย่างอื่นนะ แต่บางครั้งบางสิ่งเพิ่นหลุดมาแล้วเด้เว้ามาแล้วถ้าหลายๆท่านจับตาดูหรือจับฟัง เพิ่นจับได้เพิ่นก็สิอ้าเห็นบ่นี่ อีกแล้วสักพักก็เรื่องก็เกิดขึ้นจริง อีกไม่นานก็เกิดขึ้นจริง วันและเวลาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม นี่ไง ผมถึงบอกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หลายๆท่านจนงงว่า เชื่อ เชื่อจนจักสิว่าเชื่อจังไดเนาะครับพี่น้อง หลายๆอย่างเกิดขึ้นจริงแล้ว ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่สายอธิษฐานแบบบอกว่าจักสิได้บ่ได้นะ แต่หลายๆครั้งเกิดขึ้นจนแบบ ผมมานั่งคิด เฮ้ย หรือเราพูดเรื่องเก่าไหม มานั่งวิเคราะห์ดีๆ ไม่ใช่เรื่องเก่าครับพี่น้อง เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดเป็นประจำ ความสุดยอดของหลาน้อย พี่น้องเฮาเห็นแล้วว่าเกิดขึ้นจริง สัมผัสได้จริง เห็นด้วยตาเนื้อ แม่นบ่ครับ บ่แม่นว่าไปจินตนาการเอา คนก็เลยเชื่อไง เชื่อจนสนิทใจ เพราะเห็นด้วยตาเนื้อ เห็นกับตา แม่นบ่ครับพี่น้อง หลายๆคนจนแบบป๊าด นี่คือของแท้อีหลี ประโยคคำถามเกิดขึ้น ลูกเป็นใคร ทำไมลูกถึงศักดิ์สิทธิ์ หลายๆท่านตั้งคำถามจนแบบโอ้ ผมก็ยังหงึดขนาด ขนาดผมนี่ก็ยังพอมากับเจ้าของก็มีแล้ว สัมผัสเอง เจอเองกับตัวเองก็รู้อยู่แล้ว ผมนี่คนหนึ่งเชื่อสนิทใจ นี่คือไม่ได้มาสร้างแรงบันดาลใจว่าชวนเชื่อ แต่สิ่งที่ผมพูดณตอนนี้คือพูดความจริงให้ท่านเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนี้เกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นแล้ว ผมเอาเรื่องจริงมาพูด ความสุดยอดหลาหน่อย หลายๆอย่างเกิดขึ้น พวกเราทั้งหลายก็เห็นอยู่กับตาครับพี่น้อง หลาหน่อยของแท้ครับพี่น้อง งานก็เข้า บอสโจ ผมเชื่อเลย คนที่เชื่อสนิทใจมากของเฮาคือหยัง คือบอสโจกับซ้อนุชนี่ล่ะ เราเห็นกับตา อาชีพที่สร้างขึ้นมา อาชีพที่รัก สิ่งที่พ่อแม่พาสร้างมามื้อนี้จนประสบความสำเร็จ จนเราขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่ ขึ้นฮอดพ่อเล่า ว่าอยากให้พ่อเรามาเห็นหลานน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีว่านี่คือสาวน้อยได้ประสบความสำเร็จ วันที่พ่ออยากเห็นวันสำเร็จ อยากที่ให้พ่อมาเห็นวันที่ลูกสำเร็จ นี่คือความสุดยอดครับพี่น้อง หลาน้อยว่าธรรมดา ผมเชื่อเลยสนิทใจครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอให้ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มวนเกรดมีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยไปด้วยกันครับ สวัสดีสวีดัสครับผม